สวัสดีครับ ว.เจริญแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับวันนี้ วันที่ 27 นะครับ กุมภาพันธ์ 2564 นะครับ มีรถมาแนะนำ2คันนะครับทดลองให้ดูนะครับคันแรกเป็น L4708 นะครับ ตัวนี้เป็นตัว DT นะครับยางดี4เส้นนะครับสภาพ 80% ทั้ง4เส้นนะครับ 80-90% เลยนะครับ รถ เปลือกมีพ่นสีมาบ้างนะครับ แต่ว่าตัวรถสีเดิมนะครับ คันนี้ราคา 370,000 บาทนะครับ ไม่มีรั่วซึมนะครับรถแห้งสวย ผานจะเป็นผาน3ผาน3ก็สภาพ 80% นะครับผานหุย ทำคาดีไม่แตกคันนี้ 370,000 เล่มทะเบียนชุดโอนครบนะครับ ที่ใบดันยังอยู่เลยนะครับ คันนี้เป็นแมสซี่165นะครับ ตัวรถกับผาน5ผาน6ใบนะครับ เครื่อง4สูบนะครับตัวนี้ เพลาเดียวมีอุปกรณ์ผาน6มาให้นะครับ รถสวยเครื่องดีสตาร์ทติดง่ายนะครับ 95,000 บาทนะครับส่งฟรี300 กิโลเมตรแรกทั้ง2คันนะครับ ดูคันนี้ก่อนนะครับคูโบต้า L4708 ตัวนี้ <coughs> เครื่องเกียร์ดีแน่นๆครับ พวกฟืนไฟออกครบนะครับ ระบบไฮดรอลิกเร็วนะครับราคานี้เปลี่ยนถ่ายของเหลวให้ด้วยนะครับแถมไปเลยนะครับ ไม่มีรั่วซึมนะครับคันนี้แห้งดีมากเลยนะครับแน่นแน่นแน่นเลยนะครับ แรงดีนะครับไถผานเข้าดีนะครับ ผาน3หุยนะครับยี่ห้อหุย เครื่องเกียร์ดีไม่หอนนะครับอันนี้ สวยเดิม ราคา 370,000 บาทนะครับ ใบดันโค้งนะครับตัวนี้ หรือใครไม่ชอบใบดันโค้งผมทำใบดันล่างให้นะครับราคาเพิ่มอีกนะครับได้ทั้งล่างทั้งบนเลยแถมให้เลยนะครับ ทำใบดันติดทั้งล่างทั้งบนเพิ่มเงิน 10,000 บาทนะครับ เป็น 380,000นะครับผมทำให้ ทำไปหลายคันแล้วนะครับใช้ดีทุกคัน ใบดันบนนี้ก็ ยกได้สูงนะครับเข้าร่องมัน ข้ามคันแทนาได้สบาย เข้าดีมากนะครับผ่าน แรงดีไม่ แรงเหลือๆเลยนะครับคันนี้ เครื่องแน่น รุ่นนี้เป็น เครื่องยนต์ 4 สูบนะครับ8 เกียร์เดินหน้า8 เกียร์ถอยหลังนะครับเกียร์ shuttle ที่คอพวงมาลัยนะครับ ใช้งานได้ทุกเกียร์นะครับระบบดีทุกอย่างนะครับ สนใจเบอร์โทรศัพท์ 085-087-6581 นะครับ เดี๋ยวดูรอบคันกันชัดๆอีกทีนะครับ ฐานสวยนะครับฐานก็สภาพ 80% นะครับฐาน 80-90% ได้อยู่นะครับฐาน แน่นๆดีๆนะครับ ชุดท้ายแห้งนะครับ สีเสื้อตัวรถ เดิมๆยังไม่เคยแกะนะครับท่อนพับท่อนอะไร พวกซีลล้อ แน่นทุกซีลล้อเรือแน่นหมดนะครับ โฟวินแน่น ครับ ไม่มีรั่วซึมนะครับ หม้อน้ำปกติ เครื่องเดิมไม่มีไอไม่มีระบายนะครับ ล้อฝั่งนี้ก็แน่นนะครับยางสภาพยางหน้า 90% นะครับ ยางหลังสักประมาณ 80-85% นะครับ 80-90% เหมือนกันนะครับ 80-90% ได้อยู่นะครับดอกสวยอยู่ ฟืนไฟออกครบหลังคาก็ หลังคาดีนะครับมีร้าวนิดนึงนะครับนิดเดียว ท้ายเคย ใต้ท้องนะครับ แห้งดีหมดนะครับคันนี้ไม่มีรั่วซึมเลยนะครับ ชุดไอ้โฟวินก็แน่นนะครับ คันนี้ 370,000 บาทนะครับส่งฟรี300 กิโลเมตรแรกนะครับ สวยๆเดิมๆแถมเปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้นะครับเปลี่ยนน้ำมันเครื่องกรองให้ ครับเดี๋ยวมาดูคันต่อไปนะครับคันนี้เป็นแมสซี่นะครับ ราคา 95,000 นะครับ เครื่องสตาร์ทติดง่ายนะครับเครื่องเป็นเครื่องยนต์4 สูบนะครับตัวนี้ ได้อุปกรณ์1ชิ้นนะครับผาน6ใบนะครับ เครื่องดีเหมือนกันนะครับ หางขึ้นช้านิดนึงนะครับเร่งเครื่องก็ มี ตามอายุนะครับ รอบเครื่องต่ำไปนิดนึงนะครับมันก็เลยขึ้นช้า ตัวใหญ่เท่าฟอร์ดนะครับรถคันนี้แมสซี่เฟอร์กูสัน165ราคา 95,000 นะครับคันนี้ ส่งฟรี300 กิโลเมตรแรกเหมือนกันนะครับ คันใหญ่ๆราคาเบาๆนะครับ คันนี้ไม่มีเล่มทะเบียนนะครับออกใบซื้อขายให้นะครับ สนใจดูรถทดลองขับได้นะครับที่ร้านว.เจริญแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานี ไปดูรอบคันกันดูนะครับ สตาร์ทเครื่องทิ้งไว้หางไม่ตกนะครับ PTO ก็ ผ่านได้นะครับ ชุดท้ายก็แห้งดีอยู่นะครับ ยางสัก 60% นะครับมีดอกอยู่ เครื่องดีอยู่นะครับ อันนี้เต็มนะครับ หม้อน้ำไหลเวียนอยู่นะครับ เครื่องแห้งดีนะครับไม่เยิ้มรถแห้งดีอยู่ ดับสตาร์ทติดง่ายนะครับตัวนี้ ตัวนี้เป็น control ยกหางนะครับ ตัวนี้เป็นเกียร์ ตัวนี้เป็น slow นะครับ เกียร์จะเป็น เดินมี3เกียร์นะครับ แล้วก็มี slow S แล้วก็ high นะครับ ตัว slow ก็จะมี3จะเป็น9เกียร์นะครับ9เกียร์เดินหน้า3เกียร์ถอยหลังนะครับ มีไอบ้างนะครับมีไอไม่เยอะนะครับ แต่ว่าเครื่องแรงดีอยู่นะครับ ตัวนี้เป็นคลัตช์นะครับ ตัวนี้เป็นที่ ใส่ PTO นะครับ PTO จะมีสัก2เกียร์ ไม่แน่ใจ ไฟผ่านก็ พอใช้งานได้นะครับอันนี้ คันใหญ่ๆ ราคาเบาๆ 95,000 บาทนะครับ ส่งฟรี 300 กิโลเมตรแรกนะครับ สนใจติดต่อสอบถามได้นะครับ 085-087-6581 นะครับ ว.เจริญแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอจังหวัด อุดรธานีนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยนะครับ สวัสดีครับ